สวัสดีครับนักเรียนทุกคน ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะครับ กลับเข้าสู่ช่องอาราม ช่องของอามเองนะครับ วันนี้อามก็จะมีแบบฝึกหัดชั้นป .5 มาฝากกันนะครับ เป็นแบบฝึกหัดชุดที่ 2.8 ความยากง่ายจะเป็นเช่นไร เราไปพบกับโจทย์กันได้เลยครับ
สวัสดีนักเรียนชั้นป .5 ทุกๆคนนะครับ วันนี้มาพบกับครูอามในแบบฝึกหัดชุดที่ 2.8 นะครับ ต่อจากครั้งที่แล้ว นะโจทย์นะครับให้เราแสดงวิธีหาผลคูณเหมือนเดิมนะครับ นะในกรณีนี้นะครับจะเป็นทศนิยมนะครับ คูณอยู่กับทศนิยมนะลูก เพราะฉะนั้นเราใช้หลักการเหมือนเดิมนะครับ เรามาดูโจทย์ข้อแรก นะลูก ข้อ 1 นะครับ 0.9 นะลูกนะเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งใช่ไหม นะครับ 0.9 เป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งนะครับ คูณอยู่กับ 1.2 นะครับ เป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งนะลูก เพราะฉะนั้นตอนเราตอบเราต้องตอบเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งนะครับ ห้ามลืม ตั้งโจทย์เลยนะครับนะ 1.2 ให้คิดซะว่ามันเป็นเลข 12 นะครับ ใส่ 1 กับ 2 ลงไป คูณอยู่กับ 9 นะครับ นะขีดเส้นใต้ 1 เส้นสีแดงนะครับ 9 คูณ 2 เป็น 18 นะใส่ 8 ทด 1 นะครับ ต่อไป 9 คูณ 1 เป็น 9 ทด 1 เป็น 10 นะครับ นี่นะขีดเส้นใต้ 2 เส้นสีแดง นะครับ ดังนั้น 0.9 คูณ 1.2 นะครับ มีค่าเท่ากับนะตอบเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งนับ 1 2 แล้วใส่จุดนะครับ ตอบ 1.08 เขียนตอบเป็นเลขไทยครับ ต่อไปข้อ 2 นะครับ 7.5 คูณ 0.8 นะครับนะทั้งคู่เลยเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งนะครับ เพราะฉะนั้นตอนตอบต้องตอบเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งเหมือนเดิมนะครับ เขียนโจทย์ 7 5 นะครับ คูณอยู่กับ 8 ขีดเส้นใต้ 1 เส้นสีแดง 8 คูณ 5 เป็น 40 ใส่ 0 ทด 4 นะครับ ต่อไป 8 คูณ 7 เป็น 56 56 ทดอีก 4 เป็น 60 นะ ขีดเส้นใต้ 2 เส้นสีแดง ดังนั้นนะครับ ดังนั้น 7.5 คูณ 0.8 มีค่านะครับตอบเป็นทศนิยม2ตำแหน่งนับ 1 2 แล้วใส่จุดนะครับเพราะฉะนั้นเราตอบเลยนะครับว่า 6.00 นะเขียนตอบเป็นเลขไทยครับเรียบร้อยในข้อที่2นะครับต่อไปข้อ3นะครับ 6.13 นะเป็นทศนิยม2ตำแหน่งนะครับ คูณอยู่กับ 0.4 เป็นทศนิยม1ตำแหน่งเพราะฉะนั้นตอนตอบต้องตอบเป็นทศนิยม3ตำแหน่งนะล็อกโจทย์ลงไปนะครับ6 1 3 คูณ 4นะครับ ขีดเส้นใต้1เส้นสีแดง4คูณ3เป็น12เราใส่2ทด1 4คูณ1เป็น4นะครับทดอีก1เป็น5ใส่5นะครับ สุดท้าย6คูณ4เป็น24ใส่2กับ4นะครับขีดเส้นใต้2เส้นสีแดง ดังนั้นนะครับ 6.13 คูณ 0.4 นะครับตอบเป็นทศนิยม3ตำแหน่งนับ1 2 3แล้วใส่จุดนะครับ ตอบเป็น 2.452 เขียนตอบเป็นเลขไทยครับ ต่อไปข้อ4นะครับ 2.5 นะเป็นทศนิยม1ตำแหน่ง คูณอยู่กับ 9.05 นะครับทศนิยม2ตำแหน่งลูกเวลาเราตอบเป็นทศนิยม3ตำแหน่งนะครับลอกโจทย์ลงไปนะ9 0 5นะครับคูณอยู่กับ25นะ ขีดเส้นใต้1เส้นสีแดง5คูณ5เป็น25ใส่5ทด2นะครับต่อไป5คูณ0ได้0นะครับทด2ก็ตอบ2ตรงนี้นะ หลักต่อไปนะครับ5คูณ9เป็น45ใส่45ลงไป คูณหลัก10เติม0 1ตัวนะครับ2คูณ5เป็น10ใส่0ทด1นะครับ2คูณ0ได้0ทด1ใส่1 2คูณ9เป็น18นะครับใส่18ลงไป ขีดเส้นใต้1เส้นนะครับเพื่อบวกนะลูก จับบวกกันนะครับ5บวก0ได้5ใส่5นะลูก ต่อไป2บวก0ได้2 5บวก1ได้6นะครับ4บวก8เป็น12ใส่2ทด1 1ทด1ก็ตอบ2ตรงนี้นะครับ ขีดเส้นใต้2เส้นสีแดง เขียนดังนั้นนะครับ ดังนั้น 2.5 คูณ 9.05 นะครับ ตอบเป็นทศนิยม3ตำแหน่งนับ1 2 3แล้วใส่จุดนะครับเพราะนั้นเราตอบ 22.625 นะครับ เขียนตอบเป็นเลขไทยครับ ต่อไปข้อ5นะครับ 10.65 นะเป็นทศนิยม2ตำแหน่งนะครับคูณอยู่กับ 3.2 นะทศนิยม1ตำแหน่ง เพราะนั้นตอนตอบต้องตอบทศนิยม3ตำแหน่งนะครับ ลอกโจทย์ลงไป 1 0 6 5 คูณอยู่กับ32นะครับ2คูณ5เป็น10นะครับใส่0ทด1 2 6 12ทด1เป็น13ใส่3ทด1นะครับ2คูณ0ได้0ใช่ไหมทด1ใส่1นะครับ สุดท้าย2คูณ1ได้2คูณหลัก10เติม0 1ตัวนะครับ3คูณ5เป็น15ใส่5ทด1 3 6 18ทด1เป็น19นะครับใส่9ทด1 3คูณ0ได้0 0ทดอีก1ใส่1นะครับ สุดท้าย3คูณ1ได้3ใส่3นะครับขีดเส้นใต้1เส้นสีแดง นะบวกกันนะครับ0บวก0ได้0นะครับ3บวก5ได้8นะลูก1บวก9เป็น10ใส่0ทด1นะครับ2บวก1เป็น3 3ทดอีก1เป็น4และ3นะครับใส่3ให้ตรงหลัก ขีดเส้นใต้2เส้นสีแดง ดังนั้นนะครับ 10.65 คูณ 3.2 นะครับตอบเป็นทศนิยม3ตำแหน่งนับ1 2 3แล้วใส่จุดนะครับคำตอบก็คือ 34.080 เขียนตอบเป็นเลขไทยครับ ต่อไปสุดท้ายนะครับ ข้อที่ 6 นะลูก 5.8 นะครับ เป็นทศนิยม 1 ตำแหน่ง 20.43 เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งนะครับ เพราะฉะนั้นตอนตอบเป็นทศนิยม 3 ตำแหน่งนะลูก เขียนเลยนะครับ ตัวตั้งก็คือ 2043 นะครับ คูณกับ 58 ขีดเส้นใต้ 1 เส้นสีแดงนะครับ เรามาคูณกันเลยหลักแรกนะครับ 8 คูณ 3 เป็น 24 นะลูก ใส่ 4 ทด 2 นะครับ 8 คูณ 4 เป็น 32 ทดอีก 2 นะครับ กลายเป็น 34 ใส่ 4 ทด 3 นะลูก 8 คูณ 0 ได้ 0 ใช่ไหม ทดอีก 3 ก็ตอบ 3 8 คูณ 2 เป็น 16 นะครับ ใส่ 16 ลงไป คูณหลัก 10 เติม 0 1 ตัว 5 คูณ 3 เป็น 15 ใส่ 5 ทด 1 5 คูณ 4 เป็น 20 20 ทดอีก 1 กลายเป็น 21 นะครับ ใส่ 1 ทด 2 5 คูณ 0 ได้ 0 นะครับ ทดอีก 2 ใส่ 2 5 คูณ 2 เป็น 10 นะครับ ใส่ 1 กับ 0 ลงไปนะครับ ขีดเส้นใต้ 1 เส้นสีแดง เครื่องหมายบวกนะครับ 4 บวก 0 ได้ 4 นะครับ 4 บวก 5 ได้ 9 3 บวก 1 ได้ 4 6 บวก 2 ได้ 8 1 บวก 0 ได้ 1 และ 1 นะครับ ชักลงมา ขีดเส้นใต้ 2 เส้นสีแดง ดังนั้นนะครับ 5.8 คูณ 20.43 นะครับ มีค่าเท่ากับนะ เวลาตอบต้องตอบเป็นนิยม 3 ตำแหน่งนะครับ นับ 1 2 3 ใส่จุดนะครับ คำตอบของเราก็คือ 118.494 นะครับ เขียนตอบเป็นเลขไทยครับ เรียบร้อยนะลูก วันนี้นะครับ แบบฝึกหัดการคูณทศนิยมนะครับ กับทศนิยมนะ วันนี้มี 6 ข้อนะครับ ใครที่ยังทำไม่เสร็จนะครับ ให้ดูคลิปครูอาร์มย้อนหลังไป แล้วก็จัดการทำให้เสร็จด้วยนะครับ นะ จะได้ไม่มีการบ้านเยอะนะครับ วันนี้ครูอาร์มต้องลากันไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ